พาไปดูเรื่องราวของ Squid Game ในชีวิตจริงที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้นะครับกับสถานที่ที่เรียกว่า Brothers Home นะฮะเป็นค่ายกักกันนรกนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์เกาหลีใต้เลยครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับจากกระแสซีรีส์เรื่อง Squid Game นะครับตอนนี้มีสองซีซั่นแล้วกำลังรอซีซั่นสามหลายคนก็นึกไปถึงเหตุการณ์ที่มีความคล้ายๆกับซีรีส์ Squid Game นะครับเรียกได้ว่าเป็น Squid Game ในชีวิตจริงที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้นะฮะในยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็แค่กลิ่นอายนะฮะมันไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะครับแถมยังมีความโหดร้ายมากกว่าในซีรีส์ซะอีกนะฮะสถานที่แห่งนี้นะครับเรียกว่า Brothers Home นั่นเองนะครับในตอนนั้นเนี่ยเขาใช้คำว่าเป็นสถานสงเคราะห์คนเร่ร่อนแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยมันคือสถานกักกันนรกนะฮะแล้วก็เป็นสถานที่ที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่างร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์เกาหลีใต้นะครับจนมีคนขนานนามว่านี่คืออัลชวิทซ์แห่งเกาหลีใต้ซึ่งอัลชวิทซ์เนี่ยก็คือค่ายกักกันนรกชาวยิวนะฮะในยุคนาซีเยอรมันนั่นเองครับซึ่งที่มาที่ไปของ Brothers Home นี้นะครับต้องย้อนกลับไปในยุค ห้าสิบหกสิบ นะฮะเป็นยุคที่ทางเกาหลีเนี่ยอยากจะฟื้นฟูบ้านเมืองนะครับหลังจากผ่านสงครามเกาหลีกันมาแล้วก็รัฐบาลในยุคนั้นนะครับก็มีนโยบายที่อยากจะทำความสะอาดบ้านเมืองนะครับแล้วก็อยากจะจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของความยากจนแล้วก็ความไร้ระเบียบนะครับแน่นอนนะฮะก็คือกลุ่มคนไร้บ้านนะครับกลุ่มคนเร่ร่อนแล้วก็กลุ่มคนยากจนโดยอยากจะเอากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยให้ไปอยู่ในสถานที่ที่แบบไม่ให้มารกหูรกตาแล้วก็เกะกะคนในสังคมเกาหลีนั่นเองครับแล้วก็ในยุคนั้นก็เลยเริ่มนะครับที่จะมีการสร้างเขาเรียกว่าเป็นสถานสงเคราะห์คนเร่ร่อนนะครับหรือว่าสถานกักกันคนกลุ่มนี้เอาไว้ครับและสถานสงเคราะห์ที่ชื่อว่า Brothers Home นี้นะฮะก็เกิดขึ้นในยุคต่อมาก็คือ เจ็ดสิบ แปดสิบ ที่เมืองปูซานเกาหลีใต้นะครับซึ่งในยุคนี้เนี่ยนโยบายที่อยากจะทำความสะอาดสังคมโดยการกวาดต้อนคนไร้บ้านคนเร่ร่อนเนี่ยมันมีความเข้มข้นมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าทางเกาหลีใต้ครับจะต้องมีการเตรียมตัวในการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมในปี หนึ่งเก้าแปดหก แล้วก็กีฬาโอลิมปิกเกมในปี หนึ่งเก้าแปดแปด นั่นเองครับซึ่งรัฐบาลในตอนนั้นนะครับก็ได้มีการจัดตั้งหน่วยลาดตระเวนนะครับในการไปกวาดต้อนคนเร่ร่อนเนี่ยให้มาอยู่รวมกันในสถานที่แห่งนี้นะครับและอย่างที่บอกในตอนนั้นเนี่ยเขาใช้คำว่าเป็นสถานสงเคราะห์คนเร่ร่อนซึ่งนโยบายเดิมของเขาเนี่ยก็คือจะมีการจัดหาอาหารจัดหาเสื้อผ้าแล้วก็ให้การศึกษาคนกลุ่มนี้แล้วก็จะปล่อยคนกลุ่มนี้ออกไปหลังจากที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ครบหนึ่งปีแต่เรื่องจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะคือจากข้อมูลเนี่ยพบว่ามีคนเร่ร่อนอาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนี้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกแบบพ่อค้าแม่ค้าริมทางมีเด็กกำพร้านะครับหรือว่าคนพิการนะฮะรวมไปถึงเด็กๆที่ยังมีครอบครัวมีที่อยู่อยู่แต่ว่าถูกลักพาตัวแล้วก็กวาดต้อนมาอยู่ในสถานที่แห่งนี้เขาบอกว่าเป็นหลักพันคนเลยนะฮะเหตุผลก็เพราะเงินนั่นเองนะครับคือตอนนั้นเนี่ยทางรัฐบาลก็มีนโยบายว่าถ้าเกิดมีคนนะฮะมาอาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนี้เยอะมากขึ้นเท่าไหร่นะครับคนที่ดูแลหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนควบคุมสถานที่แห่งนี้ก็จะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลมากขึ้นเท่านั้นนะฮะนั่นหมายความว่าเขาก็ไม่สนใจนะครับว่าจะเป็นคนเร่ร่อนจริงไหมแค่หาคนเนี่ยมาอยู่ใน ค่ายแห่งนี้ให้ได้มากที่สุดเขาก็จะได้รับเงินมากขึ้นนั่นเองครับคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะฮะไม่ได้รับการดูแลอย่างดีตามนโยบายแรกที่บอกไว้นะครับแต่ว่ามันกลายเป็นค่ายกักกันนรกนะฮะถูกบังคับให้ใช้แรงงานนะครับถูกทำร้ายร่างกายถูกทรมานแล้วก็ถูกกดขี่ข่มเหงนะครับรวมไปถึงละเมิดสิทธิ์ในด้านต่างๆจะหนีก็หนีไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นค่ายที่แบบมีกำแพงสูงมากๆถ้าเกิดหนีและโดนจับได้ก็จะถูกนำมาทรมานนั่นเองนะฮะอันเนี้ยผู้ใหญ่เด็กไม่เว้นนะครับแล้วก็เห็นว่ามีคนตายในสถานที่กักกันแห่งนี้หลายคนมากๆเลยครับและความโหดร้ายอีกอย่างนะครับก็คือคนที่ทำทารุณคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่โดยตรงเท่านั้นนะฮะแต่ว่ามีเพื่อนร่วมบ้านด้วยกันด้วยนะครับก็คือจะถูกแต่งตั้งจากเจ้าหน้าที่อีกทีนะครับให้ขึ้นมาเป็นเหมือนแบบผู้ช่วยแล้วก็มีอำนาจในการทำทารุณเพื่อนร่วมบ้านด้วยกันนะฮะแม้แต่เด็กก็ไม่เว้นนะฮะจนสถานที่แห่งนี้ครับถูกร้องเรียนนะฮะแล้วก็ถูกปิดไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครับแต่ว่าจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเอ่อเหยื่อนะฮะหรือว่าคนที่เคยอยู่ในสถานกักกันแห่งนี้ก็ยังร้องขอความยุติธรรมอยู่เลยครับ ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ